ว่าไงวัยรุ่นอ่า เอฟ ซี เสี่ยยะครับผม วันนี้จัดมัดรวมโปรโมชั่น ฝูงนิวไททันครับผม ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับผม เลขไม่บ่ขามบ่ขามแสนจะขั้นสี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นเลือกเอาหลากหลายสี เลือกเอามือนี้เสี่ยยะจัดให้ครับผมสวัสดีครับพ้อกับเสี่ยยะบ้านท่าทั้งที มันต้องมีรถดีรถสวยไว้กับบ้านสงกรานต์นี้ครับผม เอาจัดให้ เอฟ ซี ครับ สีขาวสีดำ สีเทา สีบรอนซ์ เลือกเอาทราบราบครับพี่น้องครับ เลือกเอาเจ้ามักสีใดเจ้าเลือกสีนั่น เจ้าอยากได้แม็กซิ่งแม็กเดิม เจ้าบอกมาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เปลี่ยนให้ครับผม มาขั้นใดยี่ห้อใดรุ่นใดเลือกเอาเลยไททันพวกเนี้ยเลือกเอา มัดร่วมกันให้มองพี่ครับผม เอฟ ซี ครับผม ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ซื้อได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างเก็บของเก่าเก็บขยะครับผม ไม่มีใบรับรองเงินเดือน รับเงินสดขายของขายตลาดนัดอ่าหาบเร่หาบลอยครับผม ไม่ รปภรปภไม่มีใครอยากพูดอยากคุยด้วย มาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวรับจับจบให้ศูนย์บาทครับผม ออกได้ทุกอาชีพมาตรงนี้เลย ปีแรกลูกค้าเอาไปผ่อนเพียง ห้าพัน บาทนะครับ ปีต่อไปผ่อน แปดพัน บาทครับผม รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนอ้าวแล้วแคปหน้าจอเสี่ยยะมาหล่อๆ เอาส่วนลดไปอีก สองหมื่น บาท ราคาขายราคาเดียวกันเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลือกเอาจะเอาคันไหนชอบคันไหน แคปรูปมาทักเข้ามาเดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูลิงก์ไลน์อยู่หน้าช่อง TikTok กด add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม แล้วก็ เอฟ ซี แชร์ไปวัยรุ่น มีเพื่อนมาซื้อมาจองเอาค่าแนะนำเอาค่าแชร์ไป ห้าพัน บาท เอฟ ซี เสี่ยยะพิมพ์เลยว่าชอบโปรแบบนี้ไหมสุดไหมว่าแจ๋วไหม เดี๋ยวเสี่ยยะแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้ เอฟ ซี นะครับผม